ตอนส้มตำเป็นเหตุ
ส้มตำฝีมือเราต้องอร่อยที่สุดในโลกแง้มๆเลยรู้ไหมปังปอน
ฮ่าน่ากินจังเลยครับ
<laughs> เอานี่ปอนตักใส่จานให้พ่อหน่อยนะพ่อจะล้างผักแป๊บหนึ่งอ่ะ
อ่าแอบใส่เครื่องปรุงไปอีกดีกว่าใส่พริกเยอะๆทีนี้ละแซ่บแน่ๆฮะเป็นไงครับพ่อ
เอาละขอชิมหน่อย โอ้เมื่อมาซีดุยเผ็ดสะใจจริงๆมันเผ็ดนะลูกจานนี้อย่านะพ่อขอเดี๋ยวพ่อจะทำให้ใหม่นะโอ้ยโอ้ยโล่งโอ้ยอีกแล้วโอ้ยปังปอนอย่านะลูกอย่าอย่า
อ๋อ ฮะ อ๋อ
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วข้าศึกบุกข้าศึกบุกเปิดประตูหน่อยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจ้าพ่อแม่กำลังช่วยลดโลกร้อนอยู่
โอ้ยพ่อไม่ไหวแล้วโอ้
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาเสร็จแล้วจ้าพ่อเดี๋ยวก่อนนะจ้าพ่อแม่เอาน้ำใส่ขวดเล็กๆมาหย่อนลงในถังเก็บน้ำเพราะจะช่วยให้ประหยัดน้ำตอนเรากดชักโครกนะจ้า
ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วหายโอ้ย โอ้ ย โอ้ โอ้ยอย่าพึ่งเลยจ้ะแม่คือว่าตอนนี้นะแต่ว่าโอ้
เราจะต้องช่วยกันประหยัดน้ำและที่สำคัญจะได้ช่วยลดค่าน้ำที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนด้วยนะพ่ออย่ากดชักโครกบ่อยนะจ๊ะเข้าใจไหมล่ะไม่ต้องกดซ้ำซากนะ
ย โอ้ย เข้าใจสงสัยเจอไม่ได้กดแล้วละจ้า คือว่ามันราดแล้วแม่
ฮะ
ราดนะจ้ะแม่
โอ้ตายพ่อเนี่ยแย่จริงๆเลย
เออ